คุณรสนาโตสิตกุลครับ พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีครับจันทสิงห์ครับ คุณวีระสมความคิดครับ แล้วก็พันโทรัฐเกตแก้งกำลังครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับดร.ปิยสวัสดิ์อมรนันท์ครับประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ ท่านที่สองครับ
และสำหรับผู้ตอบจะต้องตอบอย่างตรงไปตรงมามีความจริงใจตอบด้วยหลักคิดที่ว่าผู้ถามผู้ฟังพร้อมทั้งทุกคนในชาติต้องได้เรื่องที่ยากที่สุดสร้างมิตรแท้ฉันหวังว่าเวทีนี้คงจะทำให้ทุกคนทั้งผู้ถามผู้ตอบเป็นบุคคลที่มีคุณค่า
เพราะว่าฉันไม่ใช่เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ใดๆเอาประโยชน์ชาติเป็นใหญ่เนี่ยเอาประโยชน์ชาติเป็นใหญ่ให้เข้าใจตามนี้นะ แล้วก็กติกาก็เหมือนเดิมก็คงเราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในช่วงท้าย ในช่วงท้ายแล้วเวลาถามก็ กติกาคงไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะเวลาก็เพราะมันสั้นมากนะ
นะคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องท่อก๊าซเนี่ยต้องขออธิบายนิดนึงว่าคำถามที่จะถามต่อไปนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ การคำนวณในเรื่องของค่าผ่านท่อ แล้วก็ ค่าเช่าท่อซึ่งประเด็นเพิ่มขึ้นมาเกือบ 3,000 ล้านในปีนั้นเนี่ยสื่อมวลชนบอกว่าปตท.ได้กำไรฟรีๆมา 2,000 ล้านจากการที่กกพ.อนุมัติให้เพิ่มค่าผ่านท่อขึ้นมา
มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2550 ให้ปตท.คืนท่อแก๊สส่วนหนึ่งให้กระทรวงการคลัง
มูลค่าแค่ 61,000 ล้านบาท ขอบคุณครับ
เชิญ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับ มีสอง